สบายดีพี่น้อง
สวัสดีทักทายสวัสดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ
มาบุกขวบปานทองเนี่ยเบิ่งซบดูเบิ่งสีซบเนาะเจอกูสีซบ้เอื่อยอีกพี่
โอ
น้องพี่บ่มาว่ะ
น้องโอ้ซบบ่แดงบ่มีแห้งยางเลยพี่น้อง
สมประแดงว่ามีแห้งยางเลยนี่
เขาขวบนี่สะอ่อนเพิ่นซื้อปลาหมึกปลาข้าวปุ้นมาให้ลวกตำเนาะ
แป้ ง จะอ่อนจะอ่อนสื่อเยอะเงินไหมเงินจะอ่อน
เงินสะดีบ่
มันเงินเออยังงอมันมันงอ
สะอ่อนเป็นคนไปซื้อแต่ว่าสะดีเป็นคนออกเงินพี่น้อง
ลูกในข้าสีเหลี่ยงข่อยพี่น้อง
มาคอยรวยก่อน มาคอยรวยก่อนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเห็นตอนอันซอยตอนลวกไปเบิ่งช่องอัน
บาค่อยรวย
ปานทองเด้อ
บาปานสองสี่ได้อพี่น้องเด้อฝากติดตามแน่
ซบ ซบบ่แดงบ่มีแหงยางซบแดงก็เอื้ออีกซบน้องนะ
ไว้ไว้อัน
มันกล่องข่อยได้โฟกัสจะพาแม่
อืมเดี๋ยวว่าเอาใหม่
ถ่ายหูได้พี่น้อง
เอาอย่าออกก่อนเออไทย
หนึ่ง
งานถ่ายหู
ออกก่อน
สอง
อะไร
เอาเด้อ
เพื่อสิเด็ดต่ำกับผู้ดีเลิกพุ่นแหล้วเพื่อได้หูปหนึง
โอ้ พี่น้อง
แม่นละบัดจืด
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง เฮ็ดอ่า
อีกวันนึง
อ่าหนึ่งอีกวันหนึ่งหนึ่งสองเออ
เบื้องหลัง
หนึ่งสอง
เบื้องหลังไปสิได้คลิป FC
งามงามหูที่สามหนังงาม
FC ว่าเบื้องหลังไปสิได้คลิปเอาเพชรอยู่บ่พี่น้อง
แล้วแต่
นี่พี่น้องตอนนี้กำลังตำ
อืมกำลังตามกัน
อ๋อเนาะ
ใส่หมกปีก
อืมเอ้ยบ่แม่นเนาะใส่พริกลืม
อะไรพักเทียมเอามาเลยหน้าพักเทียมอายุน้ำมาตัวเลยเด้อ
แม่ครัวสไลด์แสบลาย
ถ้าถ้าดินใส่ปลาร้าเดี๋ยวพี่น้องเพราะว่าผมข่อยเลือนเอา
มันอยู่ในสา
เอามาซอกปุ๊กผมจะมาลืม
มันอยู่ในสา
เรียกด้วยนะฮะได้กระจายใส่ปลาเด้อ
ดูซบ
ใบละมี่ให้คือเปลือก
โอ้บ่เห็นหรอกสีซบ
ฮะ
ไอ้ซบหมูดู
อืมอะไรเนี่ย
น้องชายคอยซบแดงแห้งให้แดง
นี่นะ
ซื้อสีกันแล้วก็ซบดี
ปากมันมันเป็นน้ำปากพี่น้องปากแตกเลยท่าซะ
ตั้งทีจะไปใช้สติ๊กมันเนาะพี่น้อง
โมโหเนาะ
ถ้าว่าสลินแล้ววะ
นี่นะ
เบื้องหลังถ่ายรูปทางเบื้องหลังไอ้ทางวิดีโอทางมันรู้สึกว่ารู้สึกว่ากล่องจับจ่องให้ละ
แม่ครัว รู้สึกว่าตัวเองงามบ่
นี่นะ
ว่าเด้อพี่น้องข่อยข้อเขาว่าเขาว่าได้เจ็บบ่ไอ้บ่มีบ่น่ะน้ำไปนะแม่ไปเอาผักเทียม
ผักเทียมนะผักเทียมบ่แม่นครีมพัดเบิดแต่คืนนี้แล้วบ่
เออ
พัดหมี่ครีมพัดหมี่กับหมูปาน
นี่เด้อทุกคน
บ่มีก็บ่ใส่
มันมีอยู่
มีก็มาใส่ปานหัวหนึ่งโอ้ยหัวเดียวก็เหลือกินแล้วหัวใหญ่เฮ็ดสองหัวบ่หอม
เออมา ใส่เลยเออพอดีเลย
นี่นะ
นี่เด้อพี่น้อง
มีดมีดมีดพี่น้อง
มีดมีด
ถามหามีด
มีดมีด มีดมีดผู้ซอย
มีดพ่อใครหน่อยพ่อหน่อย
เกือบรวมตัวยูทูบเบอร์มีดมีดเอาโอ้ยเนาะเมื่อคืนนี่กับพี่กับปากกับป้องไม่ดีเป็นใครบ่ได้
นี่จ้ะ
แต่ปาน
อ่ะอ่ะ
ที่กระเป๋ากระป๋องเหรอคะ
เพิ่นอยากเพิ่นอยากพี่กับปากกับป้อง <laughs> ซ้ำแม่ครัวอยากถึงปากกับป้องถิ่ม
กระเป๋ากระป๋อง
อายุไว้ตอนปลามังเล่นเนี่ย
บ่ถาตอนหยอกที่
อายุบ่
แฮมแฮมอ่ะ
เออ
ฮัลโหลอ้าว
นี่นะนี่น้ำปาดมะเขือเทศ
ปั่นมา
หยุดพังบ่
ฮะ
รู้สึกว่ากล่องลายแห่งเลย
เทศไหม เทศแม่เทศแม่
เทศนะแม่ปาน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เทศกันยังมาถืออีกแล้ว
พุทโธธรรมโมสังโฆ
อืม
อ้าพี่น้อง
ป้าของหน้า
ป้าบักหน้าวพี่น้อง
น้ำลายนะ
ถ้าละปาด
ป้าทุกคน
หน้าหน่วยใหญ่
เพียงหนึ่งก็เหลือกิน
ถามเดียวสิ
เฮ็ดสมมันหวานนัวๆเด้อ
ไม่สิมีน้ำ
ว้าว
นวดละสองพันนะพี่น้อง
หน่วยละสองสามพันผลมาจ้ะยืม
คุมอยู่แบบนี้ก็ดิ
น้ำลายนะ
ปลาแดกเด้
เด้
กูบอกเอาปลาแดกกันนะ
นี่ปลาแดกปลาแดกหาเออรี่บ่เนี่ย
ดูเขาว่าประเดี๋ยวจันจังว่าแมนมาจัง
อีอ่อนสื่อต้องแม่นบ่มันเห็นมันสื่อ
ขี้มันสื่อมาตา
อีครีมบ่
นี่พี่น้องปลาแดกป้าพี่น้อง
ครีมจ้ะ
เออพี่น้อง
เด้อเบิ่งซบหนาซบ
อืม
บอกได้สติ๊กมันบอกว่าทาสติ๊กนี่นะ
ก็ไม่พูดนะ เห็น
เห็น
อ่ะ
เห็นชิววัดคุณหน่วย
เอาลงเลยได้อประเดี๋ยวนะอืมกินหอมประเดี๋ยวเสื้อมาให้ไหม
ว่าปานปานเข้า หอมหอม
จะน้องสีเข้มปลาหมึกก่อนเนี่ย
ปลาแดกเข้มเลย
อืม
เหนียวเหนียวพี่น้องอืม
แม่เอิญ
พักแกมเด้อพี่น้องนี่สลัด มีข้าวปุ้นเนาะใส่น้ำ
หนึ่งสอง
อ่ะ ก่อนสิลงมือเฮ็ดทายหูเด้อ
ตายละไปเสียกินเอฟซี
หนึ่งสอง
แคปเจอ
แล้วก็ให้เลยพี่น้อง
จืนว่า แคปเจอ
แค่
เมื่อยได้
มือกล่อง
สื่อนะ
จืดไหม
มือกล่องแคปเจอดีกว่า
เอาวิดีโอด้วยมันยังไงเนี่ย
ฮะ
วิดีโอด้วย
วิดีโอป่ะ
อ่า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 
เออเปิดเปิดใส่แล้วนะอ้าวตายแล้ว
หนึ่งสองสาม
เออน่ะ ลายมือน่ะ
พี่น้องวันนี้สลิมเขาขวดตำปลาหมึกสู่หนังน้องกินเนี่ยจักจักเกาะตอนนี้
เหลือกเบิงเด้อพี่น้อง
ตำปลาหมึกสู่หนังน้องกินได้ทุกคนเด้อเนี่ยกำลังสิยวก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 
อ่ะ เอาแต่ปลาหมึกกับปุ่นยุบอ่ะ
เอาลงให้เด้อพี่น้อง
ลงเลย
ลงเลยลงเลย
ตายแล้วพี่น้อง
อะไร
บ่ตายวันนี้สิตายไปได้
ให้ให้ให้เขาน้ำแน่
นี่นะ
จะเอาของพุ่นใช้จำนึงก็ได้เอาตามดอกเนาะ
อ่าแสบแสบ
เสียไว้แต่ถ้าเรากินซ้ำปานอ่ะ
จะเสียให้
แสบไปเด้อพี่น้อง
อืม
ปุ่นนิดนึงครับวะ
ละละสักก่อนเดียวมาปุ่น
เด้
น้ำตัวถออ่ะล้างใส่ถ้วย
พอเนาะยุบเอาค่ะ
อ่ะ ยุบอ่ะทองน้ำล้าง
ยุบเอาเด้อพี่น้องหามาแม่นลงก็ได้
ลงให้เด้อกับปุ่นนะปานเอ
หามาหน่อยไหม้
ย
เดี๋ยวภาพ
ไว้มีการยาพาเอาเลยนั่งเจือด
อย่ามีการอย่าผ่าถามมือกล่อง
อืมแต่ตอน
มือกล่องห้ากับเอิญอ้าวได้
อ่าพี่น้องนี่ใส่ปุ่นน้ำนิดนึง
คนเหรอว้าว
อ่านะ
ว้า
อ่า
จะเสียอยู่
หอมแล้วเดียม
น้องบอก
หอมแล้วหอมแล้ว
เป็นตาเสียอยู่อะพี่เห็นเอื่อยแน่วันนึงมาได้ทุกคนเด้อตำปลาหมึกตำปลาหมึกป้าเนี่ยตำใส่กับขูดนะเอิญว่าตำสวยเด้อทุกคนมากัดเจือดป้อยตาแสบให้เนาะเป็นตาแสบคือมือกล่องเลยเนี่ยนี่ชิมดูป่ะเนี่ย
ชิมดู
มา
ชิมดูปานคือว่าอยากแสบอยากแสบ
ชิมตัวเออสิชิม
หลายกล่อง
อืม
เป็นได้
ชิมเสียงตัว
อืมโจ๊กเขาอีกได้
เข้มมาฮะ
แซ่บอืมแซ่บเลยแซ่บเลยอืมอืม
ปิ้นมาใหม่ดูซบ
ไม่ปะ
อื
เฮ็ดซบหมูดู
มแซ่บ
เอาอย่างนั้น
อืม อืมอ่ะอืม
เอาแม่เอาแม่ของไฟของจริงกว่ากันเห็นเบิร์ดและสิวหูคุณคนนะกล่องว่าจะเห็นเห็นสิวค่ะพากันแต่โซ่อันนั่งหนากันเองเด้อพี่น้องจัดพักใหม่
คือมันลายแท้ฮะกันบ่เอาเมื่อดอกขี้ขาดละตัวเออ
เอาใส่อันกระซ้ำนะบะไอเดียมาอะไรจะยุบขึ้นกินเงินหน่อยก็ได้ มันแบบเวลา
ยาแหละสนิท
เอากินเบิร์ดมันสิเป็นขี้เงินนะพี่น้องมันสิเปื่อยถิ่มเพราะถ้ามีกระถินพอ
ใส่ในมือก็ได้ โอ้
กระถินเขามาเป็นโกกเป็นงาได้
คือบ่เผ็ดเนาะ
บ่เผ็ด
คือสิบ่เพชร
แบ่งให้ลุงดอนนะ
แวงให้ลายได้
แบ่งเอา ฮะ
เป็นกระเพาะกินมา
เพราะยังกินบ่ได้เผ็ด
กินบ่ได้ ลืมพญาดอนไปกระเพาะกินบ่ได้
หามเด็ดขาดเลยเลยเนี่ย
เอาเลยได้พี่น้อง
อ่า อ่าเราแล้วถอกเราแล้วพี่น้อง
เจือดอ่ะนะ
มือกล่องหัดเตรียม เออเอามือกล่องกันละคนกัน
ป้าพี่น้องเนี่ยตอนนี้กำลังถ่ายนี่อ๋อเนาะ
เออทายหูได้ปะเนี่ย
อ่ะอ่ะถ่ายหู
ตายแล้วโอ้
มือกล่อง
ตายจริงใช่ไหม
หนึ่งสอง
อันนี้มือกล่องถ่ายหู
แช่เสือแช่เสือเลย
capture capture
หนึ่งสองสามอะไร
แค่เสือ
หนึ่ง
capture
สอง
เอออ่ะวิดีโอนั่นเลย
เดี๋ยวกันนะรอคิวกัน
ลองคิวเด้อพี่น้องลองคิว
หนึ่งสองสาม
อ้าพี่น้องโอ้ยเนาะแซ่บแซ่บ
เอาเลย
แซ่บไปก่อน
เป็นจังไดใช่ไหมจ๊ะ
ป้าพี่น้อง
อำลำเลย
ป้าเขียวสดงดงามเลยพักนี่ก็ได้
เขียวสดงดงามพักได้เขียวนะ
อ่ะให้หัวเนี่ยปะเนี่ย
อืมถ่ายหมดเลยพี่น้องเลยอืมตากล่อง
หนึ่งสอง
ไปอ้าว
เรียบร้อยพี่น้องกินกันเลยบัดนี้เอ้า
หนึ่งสอง
โอ้ย
ว่า
เป็นได้ไง
มาแล้ว
จ้า
มาแล้ววันนี้
พี่ไทยหัวใช่ไหมนะ
ในที่สุด
พี่พูด
เวลาที่เรารอคอยลอยคอมา
ไทยหัวใช่ไหมหาคน
หน้าก็ไม่ได้ท่า
ก็มาฮอดเบิ่งดูจืดนะจืดจืด
เอาพี่ไทยหัวนะข้างหลัง
ให้ว่าเดี๋ยวท่ากับแป้งอยู่
ไอ้เหรอ อ้าวไทยหัวนะ
เอาถ่ายหูปอันนี้สตอรี่ทีมงานเราถ่ายหูปครบ
อ้าว
ความจำจบ
น่ะอดแล้วมาถ่ายมาถ่ายหูกันหามาถ่ายหา
เออ
ไอ้กล้องมา
คือตัวคือต่ำใส่กระปุก
เบื้องหลังพี่น้อง
พี่น้องที่มันกำลังกินพี่น้องตอนนี้
มาเด้อ
อืม
อืม
เออเลย
เออเอาแบบเช้าแหลกด้วยก่อนเนี่ย
เต็มปากเต็ม
แล้ว
แค่
คำ
สีฮอนสีฮอนคำตาสวดแก้มด่วน
อ่ะ
อู้ในเสียงกระปุดนะดีบตาอย่าหายเด้อมีปัญ
มีแต่สิหายแล้วมันแสบ
บ่มีปัญหาสิอยู่อายุดอกหายก็ได้
เอากรอบกรอบอ่ะ
อืม
อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แสบอยู่แสบอยู่
แซ่บพี่น้อง
เออพอแล้วพี่ พี่น้องมาเด้อเออลืมห้องเบิ่งเกาะมาปลา
เออ
เอาเอา
พี่น้อง
ลุย
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อจ้าลุยเด้อทางนี้เด้อมาเด้อทุกคน
อืม
เพชรเพชรชอบแตกปะวะ
คำแรกเลยเนี่ย
เป็นเริ่มแตกเพชร
ข้าวเดียวนะข้าวเดียวหอนมันนี่กันหอนนะอืม
มาเด้อมาเด้อ
หนาหนาวแล้วก็ระวังซบแตกปากแตก
บาปานท่าสติ๊กมันอีกยังที่ไปท่าสติ๊กเดียวนะ
อืม
ซบปาน
แย่แห้งเหรอ
สาวแหล่
อิ่มจ้ะ
สาวจืดด้วยทุกคนสาวครีมขาวและสาวครีมเดี๋ยวบอลไปอยู่อ่ะสาวอันสาวอันสาวคำใหญ่ด้วย
เจ็บปองแกะ
ปากอ้าวอดแหละสำหรับพี่น้องเอ้ย
อืม
คำหน่อยเด้อ
อ่านี่พี่น้องคำใหญ่เลยเนี่ย
อืม
เนี่ย
อืม
สุดยอด
ชุดก่อนเลือดจะป้าย
อ้าวบักพวง
สุดยอดใบอ่อน
อืม
เด็ดพวกอืมเป็นน่ะแสบอยู่อะมื้อนี้บดตัวตามปลาหมึกอะลีบ่คือมื้อนั้น
แล้วคือรักอยากตัวหัวน้อยหนึ่งอ่ะ คมบ่
มันแก่บ่
อืมบางบางบางก็
โอเคเนาะ
อ่ะบักพวงยับมาทางนี่
อืม ง่ายไหม
ก็เป็นเกาะมันตัว
ห้ามห้ามแป๊บเนี่ย เออเห็นแล้วบ่
สดละวนกันเนาะพี่น้องจังน้อยหนึ่งลุยจืดน่ะ
มา
ของมาจำสูตาย แต่ว่าซอยจุดนี่คออ่อนคอเหนียวอืม
ขาวอยู่หน้าตาเป็นขาวอยู่
โอ้
เบิ่งดูกล่องหั่นน่ะเบิ่งดูหูหั่นน่ะ
ไปเขากองสดิมง่าเบิร์ดเลยนะ
ช่วยข่อยในเด้อข่อยไปท่ากับแป้
สวยกว่า
เขาความช่วยเหลือเดียวนี้นะ
ไปเขากองสดิมง่ามเบิร์ดโดยเฉพาะอาจจะห้องสองเขากองจะห้องนั่นคือเสียขาวๆเนาะแล้วเขากองที่ไหนเรื่องด้วย
แม่นอยู่พักสลัดอยากคุ้มๆหน่อยหนึ่ง
โอ้ยเฮาก็โซนหน้าโซนดีกว่าบัด FC เห็นตัวจริงเฮาบ่จังบ่ตื่นบ่จัง
บ่อัน
โอ้ยเอฟซีเห็นก็งามเอฟซีหยองจะดีนะ
บ่ลง
ก็จะบอกว่า
งามนะ
ก็จะจะบอกตรงกันขาว
จะงามก็จะเกาะเนาะจะจะต้องปกเนาะ
จะจะก็จะบอกตรงกันขาวจ้าพี่น้องเอ้ย
ถึงใจซะอ่อน <laughs> วะ
อ้าวไปก็สะอ่อนนะอันข้าเจ้าห้องใส่กับกับเยื่อทักทายคนเพื่อนเนาะข้าเจ้าดีใจแล้วว่าข้าเจ้าติดตามเฮา
พระเจ้าเจียก็แสดงว่าตรงปกแล้วเป็นอินโทรเวิร์ตเลย
อ่ะ ก็จะปืนแสดงว่าห้ามบ่ตรงโป๊ะเลยก็จะบ่จือ
อืม
อาศัยแอปเกินบ่
ก็แต่
อืมไม่ไปแล้วข้างหลัง
ก็เราชื่อสะพาน
จับคิวคิวขนาดจะผ่านพี่ป่าก็แบบคิวคิวจะดีเหมือนกันนะคิวคิวคือเป็นเอกลักษณ์เหรอ
เป็นไงปาน
แซ่บแซ่บ
อืมไอ้ทุกคนเลยอ่า
สองชิ้นพี่น้องนะง่าย
เฮ็ดดูอ่ะ
บวกกับไว้ผ้ากันน้ำมันนะคะเนาะ
อืม
ใส่มือรุนเดียวทุกคน
ใส่มืออะไร
บวงประจำตัวเลย
มันจังแซ่บมันจังนัว
ได้เลย
บวงให้บวงมัน
นี่
ถือมาเองของไปของมัน
มือนี่นะเพื่อเลี้ยงนะบอกว่า
บ่หวานเนาะ
เพื่อเลี้ยงนะว่าด้วย
อ๋อนั่นเป็นสื่อ
บ่หวานอันนี้
สะออดเป็นคนไปซื้อสะดีเป็นคนออกเงิน
อืมก็สร้างเนาะมาปลายเป็นคน
ข่อยเป็นคนมากิน
เอาเป็นคนบด
มาปลายเป็นคนลวกพี่น้อง
บาบายขั้นหลวกอ่ะ
จับพับผ่าหลายแนวเติบ
อันนั้นกุอันนั้นอันเซฟซะเซฟส่วนหนึ่งเซฟซอย
เซฟเซฟหลวกอ่ะ
เฮาเป็นผู้บดเด้อเฮาเครื่องบดรุ่นดี
อ้าว
อืมแบบเอา
ว้าว
เออเอาน้ำจิ้มด้วย
มัน
เพชรนะ
บูเลยว่ะ
มันจะพูดด้วย
มือเก่าหมดนะน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยเพชรไหมพวก
บุมีพันเพชร
กินเนาะละ
ห้าม ห้ามพูบ
ให้เอากับปุ่นมากกว่านะ
ห้ามพูบ
อื้อหือ
เป็นไงเพชรอยู่
แซ่บอยู่เผ็ดเผ็ด
บอ
เดินมาละเอียซื้อมานะ
ใส่ทั้งขางมาอ่ะ
อืมนี่ไปเนาะป้าแหละโอ้ลืมปิดแหละ
โอ้ลืม
เปิดไหม
เนาะ
ตักให้เลย
แซ่บแซ่บแซ่บอืม
ได้ไหม
เอ้ย
อืม
เอาเดี๋ยวไปเนาะ
ไปแล้ว
กำลังกิน
ก็จิเบอร์
กระปุนซ่าเลยวันนี้
พักคืออยากนั่งยังเต็มกระตุกเนาะ
มันอยากออกซี่คมๆอ่ะฮะ
พักคืออยากยังเต็มกระตุกเนาะ
พักพักอยากคมๆว่ะ
พักมันแข็งเออพักมันแก่
มันแก่โพดแท้มันแก่จนเป็นยาง เป็นในปลากินกับเขาวอะ
ป้าพี่น้องแซ่บอืม
สีซุปออกมาแล้ว
ไปทาไม้เด้อ
แซ่บพี่น้อง
สติ๊กมันกับพี่ไว้ค่ะไม่ว่ามันทำหาสติ๊กมันนะมันสวยว่าไหมคะ
เฮ็ด
หลุดเงยเลยได้อ
ไปเถอะมันห้าเลย
เป็นแดดนี่เพชรแห้งว่ะหืม
เผ็ดอืม
แบบบ่กินเพชรเทิงแหละเลย
ไปกินได้ไหม
ครอบกับปุ่นเนี่ย
เอออะไรพูดมาก
เอากระปุ่นใส่อีกอ่ะ
ยำปลาหมึกบ่ได้กินกับปุ่นเลย
หากระปุ่นมาได้ได้ค่ะ
ส่วนในเมย์เห็นหนังสาวแบกเขาแล้วแบกเขาแล้วหลังแล้วแลนป่าไอ้สิ
ต้องแบกเขาแล้วแหละหรือบอก่อน
ส่วน
เฮ้ยแบกได้นะ
ปานสิส่วนแม่เฮ็ดหนังสารเพิ่นว่าแบกเขาละไลเพิ่นน่ะคันสิเว้านั่นน่ะกระเทินแล้วก็กระเทินแบกแล้วก็ลักขายเลยซะ
มามึงอยู่บ่
ฮะ
มึงบ่เอิด
เออนะ
มันไผ
วาน
บ้าน
เห็นมันอยู่บ่มันอยู่
เออว่ะ ไปท่านอีกละ
มันบ่ทำเลยบ่เลย
บ่ทันละเทื่อหน้าโอกาสหน้า
อืมคนหล่นคนหล่นเลยได้
มันได้แบบเมื่อแบบ
ไม่ได้เลยอันนี้เลย
เฮ็ด
เนาะ
ว้าว <laughs> ระวังดีดตาตัวเองสวัสดีไปละกินแล้วลืมยัง
อืม
ลืมยัง
แต่
ลืมหมักแตงกินแล้วลืมหมักแตงพี่น้องพักร้ายโพด
อืมแซ่บ
เพชรว่าพี่น้องเออ
เบิดเกี่ยงโจ๊กคลิปมาเนี่ยโจ๊กคลิปเนี่ยปาโจ๊กคลิปด้วยโจ๊กคลิปอยู่เลยเนี่ย
ปาน
ถ้าเรามีผักไว้ทำนี้ได้เป็นหลังมากับผักก็ไหลก็แซ่บปานนี้เลยแม่นต้องแสลเด้อแสลซอง
ฝากติดตามปานทองน้ำใสข่อยแน่
ฝากที่ตามมาปานได้พี่น้องมาปานสองสี่
บ๊ายบาย
ไป
สองสี่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปแล้ว
คุณก็ก็